สวัสดีจ้าพี่น้อง นี่สาวบ้านนาจะพามาเบิ่งป่าแคนเบอรี่เนาะจ้ะ นี่ นี่จ้ะพี่น้อง ปีนี้ก็ถือว่าบ่ค่อยดกเด้อจ้ะ แต่ว่ามันก็เกิดในป่าจั่งซี้เนาะ อันนี้คือแคนเบอรี่นะคะนี่ นี่ นี่เนาะ ในสภาพป่าเขาก็จะโล่งจั่งซี้จ้ะ นี่เนาะ ป่าจะเป็นสวนเป็นโล่งๆจ้ะ นี่ อันนี้ก็มันจะอยู่ในเฟิร์นเนาะจ้ะเนาะ นี่สาวบ้านนาจะเก็บให้เบิ่งเนาะ ส่วนมากก็จะเก็บมือจ้ะ เพราะว่ามันเก็บยากอยู่เนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่จ้ะ สาวบ้านนาก็จะเลือกเอาเนาะ เพราะว่าหน่วยที่มันเฉาก็มีเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่เนาะ แคนเบอรี่เนาะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จะย่างเบิ่งเนาะ ก็จะเป็นป่าไปเลยจ้ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ นี่เนาะ ก็ไปฮอดพุ่นละจ้ะ มื้อนี้ลมก็แฮงแฮงเด้อจ้ะพี่น้อง ลมหนาวมาแล้วจ้า ลมแฮงเนาะ นี่เราก็สิเก็บแต่แบบว่าตัวมันบ่เฉาน่ะจ้ะ นี่เราก็สิเลือกเอาเนาะ สภาพอากาศปีนี้ก็คือว่าเฮ็ดให้ผลไม้เฉาเร็วจ้ะ ก็เก็บบ่ทันเนาะ นี่จ้ะ แคนเบอรี่ลูกใหญ่ๆเนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสภาพป่าเด้อจ้ะนี่ เป็นป่าโล่งๆจ้ะ นี่เนาะ ป่าแคนเบอรี่เนาะ แคนเบอรี่กับเรดเบอรี่ ลูกจะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสภาพป่าจะไม่เหมือนกันจ้ะ นี่เนาะ นี่จ้ะ สาวบ้านนาก็จะเก็บเนาะจ้ะเนาะ เก็บไปทีละหน่วยนี่ละจ้ะ บางเทื่อก็นั่งเก็บเอาเลย เลือกเอาจ้ะ เพราะว่าปีนี้มันเฉาหลายเนาะจ้ะเนาะ สภาพอากาศคือว่ากลางคืนเขาจะติดลบจ้ะ ก็เฮ็ดให้ผลไม้เฉา เฉาเร็วเนาะจ้ะเนาะ ก็มาบ่ทันมันเนาะ นี่จ้ะ สภาพป่ามันก็จะเป็นจั่งซี้เนาะจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย ร่วงไปเม็ดหนึ่ง นี่เนาะแคนเบอรี่เนาะ สาวบ้านนาเห็นกะ จะมาถ่าย วิดีโอให้เบิ่งสภาพป่าแคนเบอรี่จ้ะ ว่าแคนเบอรี่กับเรดเบอรี่สภาพป่าก็จะบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ แคนเบอรี่สภาพป่าเขาก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เนาะจ้ะ เป็นแบบซั่วๆดอกจ้านี่ เป็นโล่งๆเนาะ เบิ่งสภาพอากาศเด้อจ้ะเมฆเนาะ มื้อนี้ลมแห้งเมฆกัน ลอยดีดอกจ้ามื้อนี้ สภาพอากาศแน่บ่แน่นอนเลยจ้ะพี่น้อง ใบไม้ก็เริ่มเหลืองแล้วเนาะ ใบไม้เริ่มเหลืองแล้วจ้ะเพราะว่ามันจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ เบิ่งเมฆมันไหลเด้อพี่น้อง ลมข้างบนมันแห้งเนาะเมฆมันไหลเนาะ นี่มีเครื่องบินเล็กมาด้วย นี่เนาะจ้ะเนาะ นี่คือสภาพป่าของ แคนเบอรี่จ้ะ นี่ เขาก็จะเป็นอยู่จังสี่ละจ้ะแคนเบอรี่เนาะ อยู่ในป่าอยู่ในสวนจ้ะ ในสัวเฟิร์นเนาะเขาเอิ้นเฟิร์นจ้ะพี่น้องนิ่มนิ่มเบิ่งนี่สาวบ้านนาจะกดให้เบิ่งนี่ นิ่มนิ่มเนาะ ย่างลงนี่พวดพวดพวดเลยล่ะจ้ะพี่น้องมันนิ่มเนาะ อันนี้ห่อเขาก็สิเล่นเด้อจ้ะนี่ เสียงห่อเนาะเขาก็วิ่นเล่นของเขาเนาะ นี่จ้ะพี่น้องเบิ่งสภาพป่าเด้อ เขาก็สิขึ้นตามเฟิร์นจังซี่จ้ะนี่สาวบ้านนาจะกดเฟิร์นให้เบิ่งว่านิ่มนิ่มเด้อพี่น้องนี่ นี่เนาะ ป่าแคนเบอรี่เนาะ นี่ ก็ถือว่าไม่ดกนะคะเนี่ย นี่ สาวบ้านนาก็ จะเอาป่าแคนเบอรี่มาให้ดูจ้ะ นี่เนาะว่ามันอยู่กันมันอยู่แบบไหนเนาะแคนเบอรี่เนาะ พี่น้องเบิ่งพุ่นนะ ใบไม้ก็เริ่มเหลืองเบิดแล้วจ้ะงามงามเนาะ ใบไม้ก็เหลืองงามแล้วจ้ะ นี่เนาะจ้ะเนาะ นี่ มันอากาศเริ่มเย็นแล้วจ้ะ เบิ่งพระอาทิตย์ก็ขึ้นได้น้อยหนึ่ง เมฆมันกบเบิดเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า ก็จะเอาสภาพป่าของแคนเบอรี่มาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่ามันอยู่แบบใดเนาะ แคนเบอรี่กับเรดเบอรี่สภาพป่าจะไม่เหมือนกันนะคะจะแตกต่างกันแต่ลูกอาจจะคล้ายกัน นี่จ้าวันนี้ สองถังจ้า นี่เนาะ สองถังสวยๆงามๆเลยจ้าสำหรับแคนเบอรี่เนาะ นี่จ้า อันนี้ก็จะได้สองถังเนาะสองถังเต็มเลยเนาะ สวยจ้ะพี่น้องลูกใหญ่จ้า นี่สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย